สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องแอนนาพาเลาะไต้หวันนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ วันนี้แอนจะพาทุกคนมาที่ตลาดอ่าแอนจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดสดหนานข่านนะคะ ที่อยู่เขตเถาหยวนนะคะ ทุกคน พอดีวันนี้แอนจะมาซื้อปอเปี๊ยะนะคะ ไปทำปอเปี๊ยะทอดนะคะ ทุกคนมาเลยค่ะ ตามแอนมาเลยค่ะ อันนี้เข้ามาในส่วนของทางตลาดก็จะเป็น มีร้านไหมคะขายหอย ตอนนี้มันช่วงหกโมงนะคะ ทุกคนอ่า คนจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มันก็จะสะดวกต่อการในการถ่ายทำของแอนด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นถ้าประมาณแปดเก้าโมงนี่คนจะเยอะมาก มีทั้งคนไทยคนไต้หวันคนฟิลิปปินส์คนอินโดนีเซียเยอะมากเลยค่ะ
ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารทะเลตากแห้งค่ะทุกคน ที่เห็นเป็นจานๆก็จะเป็นปลาชิงช้างนะคะ จานละหนึ่งร้อยบาทค่ะ คนไต้หวันชอบเอาไปทำน้ำพริกนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหอมแดงค่ะ ถุงละห้าสิบบาท ที่แอนชอบพูดคำว่าบาทเนี่ยค่ะทุกคน เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินไทยกับเงินไต้หวันเนี่ยแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะ ตอนนี้มันก็เพิ่งหกโมงนะคะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าบางร้านพ่อค้าแม่ค้าเพิ่งจะเอาของออกมาขายนะคะ ตอนนี้คนก็จะเงียบๆหน่อยค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงสายๆหน่อยสักเก้าโมงสิบโมงเนี่ยคนจะเยอะมากเลยค่ะ จะเป็นอีกอารมณ์นึงเลยค่ะทุกคน
คือคนเดินชิดๆหัวไหล่กันเลยนะคะ แอปเปิลค่ะ ลูกละสิบบาท เอ้ยลูกละยี่สิบบาท
ต่อไปแอนก็จะไปซื้อผักแล้วก็แผ่นปอเปี๊ยะที่ร้านไมโครโฟนนะคะทุกคน ซึ่งร้านนี้เขาจะอยู่ลึกมากเลยค่ะ แต่ว่าลูกค้าของเขาก็เยอะมากเหมือนกันค่ะ ที่แอนเรียกว่าร้านไมโครโฟนนะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านเขาจะชอบพูดใส่ไมโครโฟนค่ะ เพราะว่าร้านของเขานะคะ ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ เขาก็เลยกลัวว่าลูกค้าของเขาอะคะจะไม่ได้ยินนะคะ
ร้านที่แอนจะไปซื้อเนี่ยมันก็จะอยู่ลึกๆหน่อยนะคะทุกคน
ทีนี้ คนเขาก็เลยเรียกกันติดปากเลยค่ะว่าร้านไมโครโฟน
มันจะมีแบบ อ่าผักของทั้งไทยของเวียดนามของฟิลิปปินส์นะคะ เนี่ยร้านเนี้ยค่ะ มาถึงแล้ว
เราได้แผ่นปอเปี๊ยะมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปซื้อกะหล่ำแล้วก็แครอทค่ะ แต่ร้านนี้แอนดูแล้วกะหล่ำไม่สวยเลยนะคะ ทุกคน แอนก็เลยจะซื้อแต่แครอทค่ะ เดี๋ยวกะหล่ำจะไปซื้ออีกร้านนึงค่ะ มุมนี้เขาก็จะขายเครื่องปรุงรสต่างๆที่เป็นของไทยเรานะคะ ทุกคนมีหลายอย่างมากเลยค่ะ มีทั้งซอสถั่วเหลือง น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำส้มสายชูนะคะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้แอนก็จะซื้ออ่าน้ำจิ้มไก่ไปด้วยนะคะ ทุกคน แอนจะเอาไปกินกับปอเปี๊ยะทอดค่ะ เพราะว่าแอนรู้สึกว่ามันเข้ากันดีค่ะ วันนี้แอนมาแต่เช้าหน่อยนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ต้องไปแย่งซื้อสินค้ากับใครนะคะ แต่ก็อดเสียดายแทนเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่ได้ชมลีลาของเจ้าของร้านเวลาแกพูดใส่ไมค์นะคะ วันนี้แกแกน่าจะมาช่วงแปดโมงนะคะ
谢谢。
วันนี้ก็เลยจะเห็นแต่ลูกชายแล้วก็ภรรยาของเจ้าของร้านค่ะทุกคน เพราะว่าปกติแล้วสองคนนี้นี่จะมาเปิดร้านนะคะ ส่วนเถ้าแก่เจ้าของร้านเนี่ยเขาจะมาสายๆหน่อยค่ะ
一百二十。
เช่เช่ขอบคุณค่ะ ร้านนี้แบบว่าลูกชายเจ้าของร้านพูดไทยได้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย
เราได้แผ่นปอเปี๊ยะแล้วก็ของตามที่เราต้องการแล้วนะคะทุกคน ทีนี้แอนก็จะไปซื้อหมูร้านประจำของแอนค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะแอนไปซื้อกับเขาบ่อยมากค่ะ จนตอนนี้สนิทกันเลยค่ะกับเจ้าของร้าน
你好，嗨，我要猪肉，我要搅一搅，我要煮那个炸春卷，小小小的那个。
哦，小小。
好，我要一百。
OK。
好。
一百就够了。
都够了。很多吗？如果没多再多，我不会到。
大春卷。
对。哦。
辣椒，过场，临近过。
哎，今天姐姐没来吗？
有啊。
哦，有。
还没有到。
ได้อีหยังได้กล้วยได้ยัง
เมื่อกี้ได้ได้ได้หมูดิเด้
โอ้
ซื้อปลาอยากกินหนึ่งปลาไม่
อ่า
เอาก็ไปนะ
มาพอยายกล้วย ย่างตามกันค่ะยายกล้วยคนอุดรค่ะพี่น้อง เอาวัดวัดดีพี่น้องนะวัดดีพี่น้องนะ เดี๋ยวลง YouTube ให้
ไปรอตลาด
อ่ารอตลาด มาผู้เดียวบ่
เดียวมาเดียว
เดี๋ยวแอนก็จะไปซื้อกะหล่ำปีด้วยค่ะ ต่อไปก็สิซื้อกะหล่ำปีแล้วก็กับไอ อันถั่วงอกค่ะพี่น้อง
几张？几张？一百二十七。
แอนสิบอกว่ามาร้านนี้ต้องทำเวลาด้วยพี่น้องเพราะว่ามันคนหลายค่ะ ต้องรีบซื้อรีบไปค่ะ แอนได้ของแล้วนะคะทุกคน ต่อไปแอนก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ มันเยอะมากค่ะ ของนี่หนักมากเลยนะคะ <laughs> ดูดิคะเพื่อนๆ แค่กระหล่ำหัวเดียวก็ไปแล้วนะคะ สองสามกิโลแล้ว คลิปนี้แอนก็ขอเพียงแค่จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอนด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ